มาถึงช่วงเกษตร Hotnews กันแล้ว หลายๆคนรอคอยนะคะ วันนี้จะเสนอเรื่องอะไรกันบ้าง
เรื่องของคนที่อาจจะแบบว่าชอบเห็ดค่ะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้ทานแล้วมันๆเลยทีเดียวนะคะ
อืม
<laughs> นั่นก็คือเห็ดตับเต่าค่ะ
อืม
เห็ดตับเต่าอะไรนะคะพี่นกช่วง
ชวนร้องเพลงอีกแล้ว
ช่วงเบรกพี่นกมีแอบร้องเพลงให้ทีมงานได้ฟัง อยากให้คุณผู้ชมได้ฟัง
ไม่กล้าร้องออกอากาศ
เห็ดตับเต่าขึ้น
ชวนกินดีกว่า
อยู่อ๋อ
ชวนกินดีกว่า เห็ดตับเต่ามีทั้งแกงคั่วมีทั้งเอา
ไม่เคยหลอกล่อได้สำเร็จ
เอาไปผัด เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างปัญหาคืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็อาจจะเก็บจากธรรมชาติ ระยะหลังคนก็อาจจะเอามาเลี้ยงบ้างเนาะ แต่ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
มันโตช้า
เขามันโตช้าค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นอยู่ตามธรรมชาติกว่าจะแบบว่ารอให้มันได้จนแบบว่าดอกขนาดที่กำลังกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะใช้เวลานานสักหน่อยนะคะและด้วยความที่เห็ดตับเต่าเองก็เป็นที่นิยมก็เลยนี่เลยค่ะมีงานวิจัยเกิดขึ้นนะคะที่จะช่วยให้เห็ดตับเต่านั้นสามารถที่จะโตเร็วมากขึ้นได้นะคะซึ่งวันนี้แหละค่ะในเกษตร
อืม ใช่ อืม
Hotnews นั้นเขาก็นำเรื่องราวมานำเสนอให้เราได้รู้กัน
ใช่แล้วไปดูกันนะคะ
สวัสดีครับเกษตร Hotnews วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของเห็ดตับเต่านะครับซึ่งเชื้อเห็ดที่เพาะจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับจะต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีในการที่จะให้ผลผลิตครับแต่ว่าวันนี้มีงานวิจัยที่จะช่วยทำให้ผลผลิตนั้นงอกเร็วมากกว่าเดิมครับ
ที่เห็นนี้คือต้นสโหนปกติแล้วเราก็จะเห็นได้ทั่วไปแต่สำหรับที่นี่เกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เพาะเห็ดตับเต่าบ้านคลองโพอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งใจปลูกไว้สำหรับเพาะเห็ดตับเต่าโดยเฉพาะครับ เห็ดชนิดนี้จะเพาะได้ก็ต่อเมื่อมีพืชอาศัยครับและไม่เพียงแต่ต้นสโหนเท่านั้นพืชชนิดอื่นอย่างเช่นลำไยมะม่วงมะกอกน้ำทองหลางหรือส้มโอก็ใช้เป็นพืชอาศัยเพาะเห็ดได้เช่นกันครับ
หลังๆเลยแล้วทางวัตถุดิบทางหมู่บ้านของตำบลสำเรือนเนี่ยต้นสโหนเยอะมาก แล้วเกี่ยวกับพื้นที่ที่ว่าทางเราเนี่ยท่วมน้ำในฤดูนาปีนะคะทางเราทางทางเราก็เลยใช้มาใช้สโหนเป็นพืชที่ว่า ให้ตัวเห็ดเนี่ยพึ่งพาค่ะ
แต่กว่าจะเพาะได้ก็ต้องรอให้เชื้อเติบโตนาน สองถึงสาม ปีเลยครับซึ่งสวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ ไบโอเทค จึงได้พัฒนาหัวเชื้อเห็ดตับเต่าเพื่อลดระยะเวลาการให้ผลผลิตในแปลงเพาะของเกษตรกรครับ
แล้วก็เก็บสายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ในบริเวณนี้แล้วก็ในบริเวณจังหวัดใกล้ใกล้เคียงแล้วก็ในเชิงภาคเหนือกับภาคอีสานเพื่อที่จะเก็บสายพันธุ์เห็ดตับเต่าดำเนี่ยค่ะแล้วก็รักษาสายพันธุ์แล้วเก็บไว้ที่ BIOTEC แล้วก็ตรงนั้นจากตรงนั้นเนี่ยเราก็ขยับมาในการเริ่มของเทคนิคของการเพาะเลี้ยงแล้วก็เริ่มทำหัวเชื้อหาเทคนิคในการผลิตหัวเชื้อ ให้โตเร็วแล้วก็มีระยะเวลาน้อยเพื่อที่จะเอาไปลงในพื้นที่ได้เร็วที่สุดอะค่ะ
โดยได้พัฒนาหัวเชื้อแบบถุงที่ใช้มันฝรั่งกึ่งเปียกกึ่งแห้งมาผสมกับปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตและหัวเชื้อแบบก้อนเค้กที่ใช้มันฝรั่งผสมกับดินทั้งสองแบบนี้จะใช้เวลาเพาะเนื้อเยื่อจนพร้อมลงแปลงได้ประมาณสิบวันครับซึ่งก็จะเร็วกว่าวิธีเดิมที่เลี้ยงนานถึงสี่สิบห้าวันเลยครับ
คือเราเนี่ยนอกเหนือจากเทคนิคการศึกษาในเรื่องของการผลิตหัวเชื้อแล้วอะค่ะเราก็ยังมาดูด้วยว่าทำไมพื้นที่นี้ถึงได้มีผลผลิตสูงก็คือเราจะดูว่าตั้งแต่โครงสร้างของดินเอ่อแล้วก็เรื่องของปัจจัยนิเวศอื่นๆโดยรอบเรื่องของแสงด้วยแต่ถ้าเราจะขยับไปที่อื่นเราก็ต้องไปดูศึกษาใหม่ว่าโครงสร้างดินบริเวณนั้นเนี่ยมันพอที่จะให้เชื้อตัวนี้เดินเดินได้ไหมเอื้อได้ไหมอันนั้นเราก็ต้องไปปรับ
สำหรับการนำไปใช้นะครับก็แนะนำว่าให้ฝังหัวเชื้อเห็ดลงไปในดินรอบๆต้นพืชอาศัยส่วนประสิทธิภาพการเติบโตนั้นขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการทดสอบซึ่งนักวิจัยคาดว่าจะให้ผลผลิตได้เร็วกว่าการเพาะแบบเดิมถึงสองเท่าเลยครับ
มันก็มีมีคือเห็ดตัวนี้เป็นเป็น มีศักยภาพในการที่จะขยับไปสู่เศรษฐกิจอยู่แล้วด้วยทุกวันนี้เองเนี่ยความต้องการในการบริโภคเห็ดตัวนี้ก็สูงกว่าปริมาณผลผลิตอยู่แล้วนะคะและยิ่งถ้าเรา สามารถพัฒนาหัวเชื้อและนำลงกลับไปสู่เกษตรกรได้เนี่ยในเชิงของการเปิดพื้นที่ใหม่ในการเพาะเลี้ยงก็จะมีเพิ่มขึ้นแล้วก็จะช่วยเหลือให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเปิดพื้นที่ใหม่ด้วย
ด้วยความที่เห็ดตับเต่ามีรสชาติดีและส่วนใหญ่จะให้ผลผลิตเฉพาะในฤดูกาลเท่านั้นหรือตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมปัจจุบันจึงมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเลยทีเดียวถ้าหากว่างานวิจัยนี้สำเร็จโอกาสที่เกษตรกรจะนำไปใช้และพัฒนาเป็นเห็ดเศรษฐกิจนั้นก็อาจทำได้ไม่ยากครับ ธนวัฒน์วิวิทย์อักษรกุลถ่ายภาพอานนท์มหิทธิเกษตร Hotnews รายงาน